สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาการงานอาชีพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อี พี ที่ เจ็ด นี้เราอยู่ในบทที่ เจ็ด ค่ะ เรื่องการเรื่องงานอาชีพนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูได้อธิบายนะคะ ให้นักเรียนเข้าใจถึงอาชีพ สอง ประเภทด้วยกันก็คืออาชีพอิสระนะคะ แล้วก็อาชีพรับจ้างเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาสำรวจตนเองกันนะคะ อ่า เขาบอกว่าการเลือกอาชีพที่เหมาะสมสำหรับตนเองนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีทักษะมีความชำนาญเฉพาะตัว แล้วก็สามารถทำให้อาชีพของเราเนี่ยเป็นไปตามแบบแผนนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูค่ะ ความสนใจนะคะ หมายถึงความชอบหรือความต้องการของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าเรามีความชอบส่วนตัวเนี่ย เราก็จะทำให้เกิดแรงจูงใจในการประกอบอาชีพของเราเนี่ยให้พัฒนาก้าวหน้าขึ้นไปนะคะ นักเรียนดูจากในภาพนะคะ การศึกษาเรื่องที่เราสนใจนำไปสู่นะคะ การประกอบอาชีพที่เราสนใจ อย่างเด็กๆกลุ่มนี้นะคะ ช่วยกันติวอ่านหนังสือ เพื่อที่จะไปเป็นคุณหมอฟันเป็นทันตแพทย์อย่างนี้นะคะ ถ้าเราอยากที่จะมีความรู้เฉพาะด้านเราก็ต้องใส่ใจ แล้วก็ศึกษาหาความรู้ในด้านนั้นๆ เราก็จะประสบความสำเร็จในอาชีพค่ะ ต่อมานะคะ ความสามารถนะคะ คือความรู้ของแต่ละบุคคลและผลการปฏิบัติสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพ ซึ่งความสามารถนี้นะคะ จะช่วยส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ อ่านะคะ คนเราจะต้องมีความสามารถในเฉพาะด้านนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะเปิดร้านตัดผมนะคะ เราก็จะต้องมีความรู้ความสามารถในการ จัดทรงผมออกแบบทรงผมให้กับลูกค้าเห็นไหมคะ เราจำเป็นต้องมีความสามารถนะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทักษะก็คือความชำนาญที่เกิดจากการฝึกปฏิบัติกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งบ่อยๆนะคะ อ่า เพื่อถ้าเกิดเรามีทักษะด้านใดแล้วเนี่ย เราก็จะมีความมั่นใจนะคะ เราก็จะใช้ทักษะนั้นในการประกอบอาชีพได้ดี ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้ามีทักษะในการใช้เครื่องมือช่างทุกชนิดเนี่ย เราก็จะสามารถประกอบอาชีพงานซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ได้ดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูนะคะจะมีคลิปวิดีโอการเรียนการสอนนะคะ ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการสำรวจตนเองนะคะ ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรเนี่ย เราควรมีความสามารถ เราควรมีทักษะด้านใด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
การงานอาชีพ
มาดูการสำรวจตนเองกันนะครับ นักเรียนครับ การตัดสินใจเลือกประกอบอาชีพใดนั้นต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างดังนี้นะครับ มาดูการสำรวจตนเองกันนะครับ การเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับตนเอง ต้องมีการสำรวจตนเองเกี่ยวกับความสนใจ ความสามารถ และทักษะความชำนาญเฉพาะตัว เพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบการวางแผน และตัดสินใจดังนี้นะครับ ความสนใจ ความสามารถ ทักษะ มาดูตัวอย่างความสามารถที่สัมพันธ์กับอาชีพกันนะครับ อาชีพวิศวกร ช่างซ่อม ความสามารถชอบทำงานที่เกี่ยวข้องกับเครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องจักรกล สามารถหยิบจับและใช้เครื่องมือได้อย่างคล่องแคล่ว อาชีพนักคณิตศาสตร์ ครูสอนคณิตศาสตร์ พนักงานธนาคาร พนักงานบัญชี ชอบทำงานเกี่ยวกับตัวเลข การแก้ปัญหาเป็นลำดับขั้นตอน อาชีพนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยความสามารถชอบทำการค้นหาความรู้ใหม่ๆ สนใจใคร่รู้เกี่ยวกับความเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นคนช่างสังเกต ช่างซักถาม และต้องการค้นหาคำตอบในสิ่งที่ตนสงสัย อาชีพ ค้าขาย นักการเมือง นักพูด ประชาสัมพันธ์ นักจัดรายการวิทยุ พิธีกร ความสามารถ ชอบที่จะพบปะผู้คน มีความสามารถในการพูดเพื่อเชิญชวนโน้มน้าวใจผู้อื่นอาชีพจิตรกร งานโฆษณา นักแสดง ความสามารถ ชอบทำงานในเชิงสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานที่ออกมาเป็นรูปธรรมให้ผู้อื่นเข้าใจ ด้วยความประณีตสวยงาม อาชีพ นักเขียน บรรณาธิการ นักวิชาการ ครู อาจารย์ ความสามารถ ชอบทำงานเกี่ยวกับการค้นหาความรู้เรื่องราวต่างๆ จากการอ่านและถ่ายทอดความคิดเห็นด้วยการขีดเขียนอาชีพ นักดนตรี นักแสดง นักร้อง ความสามารถ ชอบทำงานเกี่ยวข้องกับจินตนาการ สร้างสรรค์เกี่ยวกับดนตรีและการแสดง อาชีพ แพทย์ พยาบาล พนักงานต้อนรับ ความสามารถ ชอบงานที่คอยช่วยเหลือ ให้ความสนใจ เอาใจใส่ดูแล และบริการผู้อื่น อาชีพ พนักงานธุรการ ความสามารถ ชอบงานที่อยู่ภายในอาคาร ซึ่งต้องการความละเอียดถี่ถ้วน แม่นยำ และงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆ อาชีพ นักกีฬา ชอบออกกำลังกาย เล่นกีฬาเป็นประจำ สนใจดูกีฬาทุกประเภท ร่างกายแข็งแรง อาชีพเกษตรกร ชาวประมง ความสามารถ ชอบปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ และได้ผลผลิตที่ดีจากการเอาใจใส่ดูแลรักษา
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอการเรียนการสอนนะคะจากหนังสือวพนะคะที่ได้อธิบายให้นักเรียนมองเห็นภาพได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะว่าเราเนี่ยมีทักษะด้านใดมีความสามารถด้านใดที่จะสามารถประกอบอาชีพได้นักเรียนเห็นแล้วเนี่ยนักเรียนลองถามตัวเองดูสิคะว่าเอ้ยเราชอบด้านใดนะคะเพื่อที่เราจะได้ ศึกษาเล่าเรียนเพิ่มเติมต่อไปให้ไปถึงจุดจุดนั้นแล้วเราก็จะได้ประสบความสำเร็จในอาชีพของเรานะคะสัปดาห์นี้ครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยกันห้าข้อนะคะให้นักเรียนลอกโจทย์ตอบคำถามแล้วก็ขีดเส้นใต้ลงในสมุดวิชาการงานอาชีพนะคะ ข้อที่หนึ่งถามว่าอาชีพใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆอ่านักเรียนตอบได้เลยนะคะอาชีพใดบ้างที่ทำงานเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือและบริการผู้อื่นในคลิปได้บอกไปแล้วนะคะอาชีพใดที่ต้องมีความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้และการเลี้ยงสัตว์นะคะอ่าแล้วก็ข้อที่สี่อาชีพใดที่ทำงานเกี่ยวกับการค้นคว้าความรู้ต่างๆจากการอ่านและถ่ายทอดความคิดด้วยการเขียนอ่าและสุดท้ายนะคะอาชีพใดบ้างที่ทำงานเกี่ยวกับการจินตนาการสร้างสรรค์งานดนตรีและการแสดงอ่าจากห้าข้อนี้นะคะจะมีคำตอบได้ในหนังสือนะคะแล้วก็จากในคลิปวิดีโอที่นักเรียนได้ดูไปวันนี้ครูไม่ตอบคำถามเป็นแนวทางให้กับนักเรียนนะคะอยากให้นักเรียนลองตอบเองศึกษาเองวิเคราะห์เองจากในหนังสือและคลิปวิดีโอค่ะ อ่า ให้นักเรียนถ่ายรูปส่งงานมาได้ที่ ไลน์ Official เดิมเลยนะคะส่วนใครที่ต้องการติดตามงานย้อนหลังก็ให้นักเรียนกลับไปดูใน YouTube ของครูได้เลยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ